สวัสดีครับผมเซลล์น้องบีจากสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกานะครับวันนี้เราจะมากันในหัวข้อเรื่องความประทับใจของลูกค้านะครับหรือความประทับใจในแบรนด์ของเซลล์นั่นเองนะครับวันนี้ครับ ก็นิสสันของเราครับเป็นเจ้าแรกครับที่นำเทคโนโลยีอัจฉริยะครับมาอยู่ในรถยนต์นะครับเจ้าแรกของโลกเลยเป็นว่าได้นะครับวันนี้ความประทับใจครับลูกค้าที่ออกรถกระบะนะครับนาวาร่า Black Edition กับเซลล์น้องบีไปนะครับ หนึ่งท่านจะเป็น Black Edition ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการโทรกลับมาว่า อยากได้4ประตูนะครับมีการซื้อซ้ำเพิ่มนะครับ ความประทับใจตรงนี้ลูกค้าประทับใจครับในเรื่องของเทคโนโลยี ระบบอัจฉริยะกล้อง Around View Monitor กล้องมองรอบทิศทาง และโหมด MOD ตรวจสอบวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันด้วยนะครับ แถมยังไม่พอครับใน Black Edition นะครับยังมีระบบ Cruise Control สามารถล็อกความเร็วได้เพราะว่าลูกค้าท่านนี้ครับเป็นคนต่างจังหวัดนะครับเวลาเราขับระยะทางไกลๆนะครับ Cruise Control ตัวนี้ครับ ใช้งานโดยที่ ปลายนิ้วสัมผัสกดปุ่มครับเซตค่าครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ ลูกค้าได้ประโยชน์ในเรื่องของ ลดอาการเมื่อยล้าขนาดขับทางไกลนะครับโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับวันนี้ครับสำหรับ Black Edition ตัวใหม่นี้นะครับแน่นอนครับลูกค้ามีการซื้อซ้ำแน่นอนเพราะว่าประทับใจในภาพลักษณ์ของแบรนด์นิสสันแถมยังไม่พอนะครับเครื่องยนต์ของนิสสันของเราเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าแรงบิดนะครับหรือ ในเรื่องของความประหยัดนะครับตอนนี้นิสสัน Black Edition ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับการบรรทุกนะครับพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าจะเป็น ตลาดไทยหรือ การเกษตรนะครับนาวาร่า Black Edition ของเราตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ กล้อง Around View Monitor ตอนนี้ครับก็คือว่ามันได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ ภาพลักษณ์และความประทับใจของลูกค้าเนี่ย ซื้อไปแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนนะครับด้วยทุกเทคโนโลยีอัจฉริยะของแบรนด์นิสสันของเรานะครับ นิสสันของเราครับได้รางวัลการันตีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ที่สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันของเราเลยนะครับวันนี้ครับ สำหรับ ลูกค้านะครับก็ประทับใจในตัวเซลล์ด้วยนะครับบริการครับบาง ลูกค้าท่านเนี้ยผมต้องเรียนก่อนว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับมีอยู่วันหนึ่งครับโทรมาตีสี่ตีห้านะครับรถเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ก็น้องบีก็รับสายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเวลาซื้อรถกับเราไปลูกค้าต้องสอบถามเราทุกอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นเคสที่ประทับใจทั้งลูกค้าและภาพลักษณ์ของแบรนด์นิสสันนะครับวันนี้ครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ